สวัสดีจ้าพี่น้องช่องราตรีกินแซ่บด้วยจ้ามื้อนี้สิพามาปลูกอัน ผักหอมป้อมแม่จ้าผักชีหอม เนาะจ้ะเนาะอันนี้แช่น้ำไว้คืนนึงแล้วเด้จ้า บัดนี้สิตักมาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มาทุบให้แตกกันแม่จ้า เอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เดี๋ยวสิเอาสากกิ่งๆไปให้มันแตกแม่จ้า แล้วก็สิมาทำการปลูกเนาะจ้ะเนาะ นี่ดินที่สิใส่เนาะจ้า ก็สิใส่กล่องไข่กล่องหนึ่งพี่น้อง แล้วก็นี่แหละ เวลาซื้อสตรอเบอรี่มาก็สิมีกล่องเฮาก็เอามาใส่ให้มันเป็นประโยชน์พี่น้อง กล่องไข่นี่บ่มีรูเด้อจ้ะ อันกล่องกล่องนี่มีรูนี่เห็นบ่แต่ว่ากล่องข้างล่างเนี่ยบ่มีรู เวลาเฮารดน้ำมันจั่งบ่เปื้อนบ้านเฮา เก็บไว้ใช้ให้มันเป็นประโยชน์จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาหดน้ำให้เปียกซะก่อนเนาะจ้ะจั่งมาเอาเมล็ดพันธุ์ลง เรียบร้อยแล้วจ้าใส่น้ำชุ่มฉ่ำแล้ว ก็สิเอาเมล็ดเฮา ที่ทุบ ทุบให้มันแตกเนาะจ้ะเนาะบดให้มันแตกอะนะ อันนี้ก็มาหยอด ลงไปจ้ากดลง เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ่ะ เฮ็ดไปให้เบิดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็พรมน้ำให้เปียกเนาะจ้ะพรมน้ำให้เปียก นะค่อยสิเอากระดาษทิชชู่ปิดอีกรอบนึงจ้ะแล้วก็พรมกระดาษทิชชู่ให้เปียก หน้าดินสิบ่ได้แห้งแล้วมันสิได้เกิดขึ้นง่ายๆไหมจ้ะ แบบนี้จ้ะแล้วก็สเปรย์ บ่ให้หน้าดินเฮามันแห้ง สิได้แทง หน่อเร็วๆ แล้วล่ะจ้า อันอันนี้บ่ต้องปิดดอกอันนี้เพราะว่ามันมีอั่นฝาปิดอยู่ สองอาทิตย์ผ่านไปจ้ะ